สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนโดยหงแดงสุรินทร์วันนี้หงแดงอยู่หน้าตาชั่งมวยไทยเจ็ดสีนะมีโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ขอบอกว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีที่น่าดูอีกหนึ่งโปรแกรมคู่หนึ่ง Facebook นวพลควายงามเจอเจมส์ศักดิ์แสงทองคาแก๊สร้อยแปดส่วนคู่สองโอ้โหกลับมาแล้วทหารเอกนายกเอต้าสลาวันนี้ปะทะเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงร้อยสิบเก้าส่วนคู่สามยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอกับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ร้อยสิบสองคู่เอกเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่เจอปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นี่คือทั้งสี่คู่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ หน้าตาชั่งโดยหงแดงสุรินทร์ไปที่คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งเดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง Facebook นวพลควายงามเนี่ยเป็นลูกชายของนวพลนะศิษย์ผู้พันตู่เป็นมวยเข่าในอาชีพจอมล่าทุนการศึกษาวันนี้ปะทะนี่เลยตัวตึงสายเกียรติเพชรนะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สวันนี้ Facebook ถือว่าเป็นการมาชกเมืองกรุงครั้งแรกของ Facebook ชกเวทีมวยไทยเจ็ดสีครั้งแรกวันนี้มวยคู่นี้เจอกันที่พิกัดร้อยแปด Facebook เปิดเกมขาแรกขาลุยขณะที่จังหวะฝีมือก็ต้องเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สส่วนคู่สองคู่สองเนี่ยทหารเอกนายกเอท่าสลาเจอกับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปประพงศ์ทหารเอกเนี่ยจากใต้นะนครศรีส่วนเพชรพฤหัสเนี่ยจากบุรีรัมย์ทหารเอกซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องนอกนี่มีแข้งซ้ายหมัดซ้ายหลักเหลี่ยม ไอ คิว เข่าในเหนียวแน่นขณะที่เพชรพฤหัสนะเดินเบียดเดินชนเป็นมวยขวาอาวุธหนักแรงคู่สามนะคู่สามก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูมากๆวันนี้ยอดบัวงามจะได้ไปอำเภอไหมพี่ไก่เข้าใจไหมว่าไปอำเภอคืออะไรไปอำเภอหมายถึงว่าไปแจ้งเกิดยอดบัวงามลักกี้บันเทิงสามฟอร์มล่าสุดรูดอย่างเดียวรูดหมายถึงว่าแพ้ส่วนคู่ต่อสู้นะถือว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มฮิตฮอตเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่สามไฟล่าสุดเนี่ยไร้พ่ายซ้อมอยู่สอเดชะพันธ์นะพ่อเขานี่เป็นนักมวยเสมอไหนปอชัยวัฒน์ขณะที่เทรนเนอร์นี่ขอบอกว่าไม่ธรรมดาเทรนเนอร์บอลเทพวารินเกียรติเพชรโอ้วันนี้จังหวะฝีมือครบเครื่องยอดบัวงามวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือไม่มีดาวรุ่งพุ่งแรงฟอร์มฮอตอย่างเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่เป็นผู้ให้คำตอบส่วนคู่สี่ เพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่เจอกับปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูมากๆมวยคู่นี้ใครชนะไปอำเภอแจ้งเกิดเหมือนกันเพชรน้ำงามนะซ้ายครบเครื่องซ้อมอยู่มหาลัยมสารคามนะ มหาลัยกีฬาแห่งชาติมสารคาม เพชรน้ำงามนี่เรียนอยู่ปีนี้น่าจะปีสี่ขณะที่ปานเพชรเนี่ยซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์เป็นมวยขวานะเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นเข่าดีขณะที่เพชรน้ำงามเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องเป็นมวยทางซ้ายเตะก้านคอเก่งมากๆนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนโดยหงแดงสุรินทร์มาในรูปแบบชี้มวยเด็ดชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์